โมทนาการยอมผู้ข้าทั้งหลาย นิพพานะปัจจโย โหตุ ณ จักรวาล หมู่ในสงสาร สังโฆ นิรพาน นิพพานะ สังขตัง โหตุ สาธุ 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 อนุโมทามิ โยนันตุ โหนโต ลุลา เทวดาเจ้าทั้งหลาย มีพญาอินทาธิราชตนเป็นอาจในชั้นฟ้าตาวติงสา สาสังโสรัสสะฟ้า พรหมตนทรงญาณล้ำเลิศ ฟ้าที่ตนวิเศษใสแสง ฟ้าเจือนแสงเสือเฮือนหุงปะเลามุงเหมือนฟ้า กาบสังโสลิงสาตนแก่นเงากับสังเก้าจัตุโลกบาลตั้งแต่คือท้าวทัตตารัตตาวิรูปักขะกุเวราเจ้าทั้งหลาย
สำบายดีพี่น้องเนาะ ใส่บาตรแล้ว แล้วก็เพิ่นก็จะมาเก็บของ คัดแยก ไปให้อันย่าเพิ่นเนาะ ไปให้ยาคู หรือว่าพระเจ้าอาวาสนั่นเองพี่น้อง เพราะว่าใส่บาตรแล้วก็ต้องเก็บให้เพิ่นพี่น้อง มาบุญนำกันจ้ะพี่น้อง บุญห่อข้าวสลาก มาบุญนำกันจ้ะพี่น้อง อยู่บ้านสมสะอาดเด้อ บุญห่อข้าวสลากพี่น้องจ๋า มื้อนี้ตักบุญตักบาตร <laughs> ตักบาตรเอาบุญนำกันจ้ะพี่น้อง ไปเรียงคิวเขาเป็นแถวอยู่จ้ะ ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้า เอาบุญนำกันพี่น้อง มื้อนี้ เสียงอาจสิวุ่นวายแหน่จักหน่อยพี่น้อง เสียงสิวุ่นวายแหน่จักหน่อย ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องจ๋า เพราะว่าเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญเนาะ หลายคนก็เพิ่นก็เว้ากัน <laughs> ເອົາບຸນນຳກັນພີ່ນ້ອງ ເອົາບຸນນຳກັນ. ພິທີຫໍ່ເຂົ້າສະຫຼາກແຖວບ້ານເຮົາ ພິທີໃສ່ບາດເນາະ ແຖວບ້ານນອກກໍຊິເປັນປະມານນີ້ແຫຼະຈ້ະພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີທີ່ເຂົ້າມາກົດໄລໃຫ້ເນາະ. ຂໍຈົບໄລຟ໌ສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂໍຂອບອົກຂອบໃຈທີ່ເຂົ້າມາທັກທາຍສະບາຍດີເນາະ. ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເນາະ. ວັນນີ້ເຮົາກໍມາເອົາບຸນຫໍ່ເຂົ້າສະຫຼາກພີ່ນ້ອງ. ແມ່ໃຫຍ່ບົວລວຍ ແມ່ໃຫຍ່ຄຳຄູນ ນີ້ກໍໄດ້ ທັກທາຍສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາບຸນນຳກັນມື້ນີ້ ຢູ່ເຂດສົມສະອາດເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ. ເສັດແລ້ວ ເສັດແລ້ວ ໃສ່ບາດຮຽບຮ້ອຍ.